โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ จากวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนได้ศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องการ สั่ง on off input ของ PLC นะครับ จากโปรแกรม ทีนี้เพื่อนๆสังเกตว่า การ read ข้อมูล input เนี่ย เราตอนนี้เราใช้วิธี กดปุ่ม digital read อยู่ มันก็จะ read เป็นครั้งๆไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผม ตอนนี้ PLC connect อยู่แล้วนะครับ ผมสั่ง on PLC เราอยากรู้ว่า PLC on อยู่ไหม เราก็คลิก digital read นะครับ พอผมสั่ง off PLC เราอยากรู้ว่า input off อยู่ไหม เราก็ คลิก digital read นะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง input เราต้อง กดที่ digital read ทุกครั้งถึงจะรู้ว่า status input เป็นยังไงนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาใช้วิธีอื่นนะครับ ก็คือเราจะทำให้โปรแกรมของเรา อ่านข้อมูลแบบ real time ก็คือไม่ต้องกด digital read แล้ว เมื่อไหร่ที่ผมกด off ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อไหร่ที่ผมกด on ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกด digital read แบบนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม ก็ ที่หน้าโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ก็มี ตรงนี้นะครับเป็น Event ในการกด Digital Read อยู่ ซึ่งเราได้เขียนโปรแกรมไว้ว่าในกรณีที่ Input on นะครับ เราก็จะให้ text box ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ในกรณีที่ input off อยู่ เราก็จะให้ text box ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง คราวนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเราจะเพิ่ม timer เข้ามาเพื่อ เพื่ออ่านข้อมูลจาก PLC ทุกๆ ระยะเวลาที่เรากำหนดยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง วินาที หรือ ห้าร้อย millisec หรือ หนึ่งร้อย millisec อะไรประมาณนี้ นะครับ วิธีการเพิ่ม timer อ่ะเราก็มาที่หน้า form นะครับ design search คำว่า timer อ่ะ เดี๋ยวนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ลาก timer มาไว้ที่บนฟอร์มนะครับ ก็จะปรากฏ timer หนึ่งนะครับ ขึ้น ดับเบิลคลิก นะครับ ที่ event ก็จะมี timer หนึ่ง ติ๊กขึ้นมานะครับ อ่า เราลองไปกำหนด property ให้กับ timer หนึ่งนะครับ ชื่อ timer หนึ่งนะครับ ตอนนี้ interval interval ก็คือระยะเวลานะครับที่ timer จะทำการ read input จาก PLC นะครับ ผมเพิ่มเป็น พัน พัน หน่วย millisec นะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับ เราจะใช้ พัน ก่อนนะครับ โอเค อ่า หลังจากนั้นนะครับ กลับไปที่ timer อีกรอบนึงนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ มันโปรแกรมมันจะทำงานทุกๆระยะเวลาที่เรากำหนด อย่างเมื่อกี้ผมกำหนดอยู่ที่ พัน millisec หรือ หนึ่ง วินาทีนะครับ แสดงว่าที่ฟังก์ชันนี้เนี่ย ที่อีเวนต์เนี่ยจะทำทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าทุกๆ หนึ่ง วินาทีเราอยากให้มันทำอะไร อย่างที่บอกไปคือเราอยากให้มัน read input นะครับ ตัวที่เราตัวที่เราคีย์ค่าลงไปใน text box นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ copy ในส่วนของการ read input มาเลยนะครับ มาไว้ใน timer หนึ่ง tick นะครับ แบบนี้นะก็คือทุกวินาทีเนี่ย โปรแกรมจะทำตรงนี้นะครับ จะ read ข้อมูลนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราตรงนี้เนี่ย timer ยังไม่เริ่มทำงาน เราจะมาสั่งให้ timer เริ่มทำงานตอนที่เราคลิก db read นะครับ แต่เราจะคลิกแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นโปรแกรมจะอ่านค่าให้เราตลอดนะครับ โอเค วิธีการก็คือเราก็อ่าเมื่อกี้ timer ชื่อ timer หนึ่งนะครับ timer หนึ่ง dot อ่าอ่ะ dot enable ก่อนก็ได้นะครับ เป็นการ make sure ว่า timer หนึ่งตอนนี้ให้ enable ก็คือให้ทำงานนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ method timer หนึ่ง start นะครับ โอเค หลังจากที่เราคลิกปุ่ม read นะครับ โปรแกรมของเราก็จะอ่านข้อมูล Digital Input ที่เรากำหนดใน Text Box ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับผม ทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะอ่าเดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูว่ามันได้ผลไหมนะครับ โอเคอันดับแรกเรา connect PLC ก่อนครับ ต่อมาเรายังใช้ ดี บี input ดี บี ตัวเดิมนะครับ ก็คือ ดี บี หนึ่ง dot ดี บี เอ็กซ์ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ โอเค อ่า ถ้าเราคลิก ดี บี read มันก็จะอ่านข้อมูลปัจจุบันออกมา ก็คือตอนนี้ input off อยู่ ต่อมานะครับ ผมจะลองกดสั่งให้ ดี บี หนึ่ง dot ดี บี เอ็กซ์ ศูนย์จุดศูนย์ on ถ้าเป็นโปรแกรมก่อนหน้านี้ ถ้าผมกด on เสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะยังเป็นสีแดงอยู่ จนกว่าเรากด digital read มันถึงจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้เราใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้ว เราใช้ timer ในการ polling data ก็คือการเช็ค data ทุกๆ หนึ่ง วินาทีขึ้นมานะครับอลองทดสอบดูครับเห็นไหม ไม่ต้องคลิก digital read นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนให้เราเลยนะฮะเพราะว่ามันมีการ sampling data ทุกๆ หนึ่ง วินาทีอย่างที่เราตั้งค่าไว้นะครับอย่างนี้ โอเค ทีนี้เมื่อกี้นี้เราเซตให้ timer หนึ่ง tick เนี่ยทำงานทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ แต่ต่อไปเราอยากให้มันทำงานเร็วขึ้นนะครับ เผื่อว่า input มันมีการ operate เร็วมากๆ อย่างเงี้ย on off เร็วมากๆอย่างเงี้ยหนึ่งวินาทีมันอาจจะช้าไปที่จะ detect เพราะฉะนั้นเราก็จะลอง เราก็สามารถปรับได้นะครับ ให้ให้ timer มัน detect ได้เร็วขึ้นนะครับโอเค โดยไปปรับที่ property นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไป set interval เนี่ยในโปรแกรมก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะเดี๋ยวจะลองอีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่า status มันเปลี่ยนเร็วขึ้นไหมนะครับ อันนี้อาจจะมองยากนิดนึง โอเคนะครับอ่าสังเกตว่าก่อนตอนที่เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย millisec นะครับ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ย เมื่อกี้มันจะหน่วงนิดนึงก่อนที่มันจะเปลี่ยน status แต่ตอนนี้จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆมีไอเดียต่อยอด สามารถทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ